น้องบ่าวดิวขอบคุณมากครับพี่สุทิน ขอบคุณมากครับพี่สุธี1,500 1,300 1,300 บาทมาพี่ปิงพิมพ์แกะสดมาให้แล้วน้องจัดมาให้แล้ว
ตาตาจบเท่าไหร่
นะครับ สตาร์เมื่อคืนนี้ซีนเดิมจบไป 3,000 นะ
อันนี้อะไรเนื้อนวะ
นวะ พี่1,500พี่ดำครับโอ้โห พี่ดำ1,500มาแล้วพี่หมูขอบคุณมากครับพี่ดำ1,500 บาทพี่ใส่ราคามาเลยใครใส่สูงสุดได้เลือกกล่องได้เลือกกล่องเปิดด้วยได้เลือกกล่องเปิดด้วยมานะครับอย่าไปยอมกันจะพี่1,500 บาทพี่ดำครับ พี่ดำ1,500กล่อง2กล่อง3กล่อง4กล่อง5กล่อง6กล่อง7เลือกเลยพี่ ยอมหรือเปล่า1,600พี่โกปืนไม่ยอมครับ1,600พี่โกปืนสวัสดียามดึกจ้ะพี่มาแล้ว1,600 บาทพี่โกปืนอย่าไปยอมกันจ้ะพี่ขอข้อละร้อยนะครับ1,800 บาทพี่ดำครับเอาแล้ว1,800 บาทพี่ดำนาวารายการจองใครจบประมูลสามารถเลือกกล่องเปิดได้เลยนะครับเลือกกล่องเปิดได้เลยนะครับนะใครราคาสูงสุด
อันนี้ประมูลจนจบเลยใช่ไหม
ไม่ใครราคาสูงสุดพี่สามารถเลือกกล่องเปิดได้เลยนะฮะจะได้ประมูลต่อ
อ๋อ ก็นับไปแล้วอ่ะ
อ่ะ
แล้วจะเล่นยังไงงง
นับยังไงอะ
แล้วเธอนับไปยัง
ยังไม่ได้นับเลย1,800พี่ดำ1,800 บาทพี่ดำนะครับราคาใครนิ่งเมื่อไหร่พี่สามารถเลือกกล่องมาเปิดหน้าพระได้เลยจะได้นับให้ อย่างนี้ไปเลยพี่มาอย่างนี้ไปเลยวัดไปเลย
เอ้า1,600 หรอเมื่อกี้
วัดไปเลย
มันก็เขียน1,700
1,800 บาทพี่ดำครับราคาสูงสุดแล้วใช่ไหมพี่ ราคาสูงสุดแล้วใช่ไหม1,800 บาทพี่ดำ พี่เกตยอมไหมพี่ยอมกันหรือเปล่าเอานะครับพี่ดำ1,800พี่ดำ PSJ 1,800 บาทครับ โอ้โห พี่ดำเลือกเลยพี่ดำเลือกเลยทั้งนั้นนะ พี่ดำเลือกมาเลย2 3 4 5 6 7นะครับกล่อง5เอาแล้วครับกล่อง5พี่ดำครับเป็นเรื่องแล้ว
พี่ใจตรงกันถึง
พี่ดำกล่อง5เดี๋ยวไปชมกันเลยพี่นวะพิมพ์แกะสดใครอยากได้ใส่มาเลยพี่ขอบิดละร้อยขอบิดละร้อยนะพี่นะนะครับ1,800 บาทพี่ดำครับเดี๋ยวมาดูกันครับ รายการนี้น้องขออนุญาตแพ้เปิดเลยแล้วกันจ้ะพี่น้องนิวจะโดนไหมนะครับจะซีเลงหรือเปล่าพี่นะครับนะจะซูหลิงหรือเปล่าครับ <laughs> ขอบพระคุณสำหรับดอกกุหลาบครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ชายรายการนี้เอาเปิดยังไงอะทีเนี้ย เปิดยังไงเลยทีเนี้ย1,800 บาทพี่ดำครับ พี่ดำ PSGA 1,800 ครับอย่าไปยอมกันจะพี่ใส่มาก่อนใส่มาก่อนจะ1,800นิ่งไม่ได้นะ ราคานี้1,800นิ่งไม่ได้ นิ่งไม่ได้พี่1,800นิ่งไม่ได้ โดดมาก่อนเลยรายการนี้มาดูกันครับ น้องนิวจะโดนหรือเปล่า น้องนิวจะโดนไหม รายการนี้เปิดออกมาเป็นขอบพระคุณสำหรับหัวใจส้มครับพี่นะครับขอบพระคุณทุกคนทุกท่านเลยนะครับ 1,800 บาทพี่ดำเปิดออกมาเป็นน้องนิวโดนไหม ป้ายมา ป้ายมาเขาทีเถอะ
เราต้องมีป้ายเหรอถ้าเกิดเป็นรายการเซอร์ไพรส์อ่ะ
ใช่ต้องมีป้าย มีป้ายไหมไม่มีครับมันก็เหมือนสตาร์ที่เราเล่นนั่นแหละนะครับต้องมีป้าย
อ๋อ
ถึงจะได้ลุ้นโอ้โห ไม่มีพี่ดำ พี่ดำไม่มีจ้ะพี่
เราก็ติดป้ายเอาเองนี่หรอ
นะฮะ
อืม
เลขโค้ด
เอ
lucky number 16เอาแล้ว
อ เฮ้ย
โอ้โห1602ครับ กูเก่งตูดขมิบมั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 บเมื่อกี้เนี่ยนะครับมีป้ายคือยังไงเหรอครับมีป้ายก็จะได้รายการสร้างน้อยพี่ มีป้ายก็จะเป็นรายการสร้างน้อยรายการสร้าง199เหรียญ รายการสร้าง199เหรียญรายการ อะไรนะ รายการ9เหรียญ19องค์59องค์อะไรประมาณนี้จ้ะพี่รายการนี้ยังไม่ใช่จ้ะพี่ดำ 1,800 บาทพี่ดำใส่มาก่อนเลยพี่ ไปกันต่อครับ นวะพิมพ์แกะสด 1,800 ครับ ขอผู้ใหญ่ใจดีเมตตาโดดให้น้องทีจ้ะพี่สัก 2,000 มา 1,800 พี่ดำครับรายการนี้เดินเวลานับให้นับ5รายการนี้นับ4ใครไม่มีบิดแรกนำงดยิงงดปาดครับโอ้โหคอพับคาไลท์เลยทีเนี้ยนะครับนับ3ครับ 1,800 พี่ดำเอาแล้ว
หลายตลบเลย
โอ้โหพี่โดนอัปคัตหมัดขวา
ฮุกซ้าย
ต่อด้วยฮุกซ้ายหงายท้องชนะกันเลยทีเดียวครับ
เข้าเข้ามา
รายการนี้นับ2จ้ะพี่ นับ2ครับ 1,800 บาทโอ้โหจะจบราคานี้ไม่ได้นะพี่นับ1ครับ 1,800 ใส่มาก่อนมาพี่มา
จบราคานี้เลิกกันเลยนะ
โอ้โหเลิกเลยม้วนเสือกลับบ้านเลยทีนี้
เขาเล่นพรุ่งนี้
เนื้อนวะพิมพ์แกะสดจ้ะพี่ไม่มีต่ำกว่า 3,500 4,000 เลย โอ้โหตายแล้ว มีเนื้อเงินไหมครับรายการนี้มีรายการแกะสดมีพี่นะครับ
แต่หนูไม่มีนะ
แต่ผมไม่มีนะผมมีแค่นวะนะครับ
หาไม่ได้เลยพี่ตอนนี้รายการจองหาไม่ได้เลยถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยถ้าเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนี่ย สร้าง365เหรียญเองอะ
ถูกต้อง
แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยรายการที่สองเนี่ยสร้าง1,999เหรียญอันนี้จะเป็นรายการนวะรองจากเนื้อเงินนะพี่นะรายการที่สามสร้าง2,999
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าเป็นเนื้อโลหะสัตตะโลหะเนี่ยจะสร้าง5,999เหรียญ
แม่นแล้วนะครับรายการนี้ถูกแล้วจ้ะพี่โอ้โหดูดิ สวยงามครับรายละเอียด
แกะมือโบราณน่าจะมีสี่รายการนี้มั้งพี่ไม่แน่ใจ
นี่คือความต่างนะครับความต่างของแกะสดนะครับ โอ้โหรุ่นนี้น่าจะม้วนเสือนอนแล้วเฮ้ยแอด
พอละ
ไม่ไหวครับจุกนะครับนะ
เข้าใจละ
ไม่ไหวครับพี่จุกรายการนี้ 1,800 บาทมีผู้ใหญ่ใจดีเมตตาโดดให้น้องไหมพี่
จุก ยายจุกมาเลยอ่ะ
ถ้าไม่มีผมขออนุญาตนับศูนย์ไปปะนะครับนับศูนย์ครับ
ไหนลูกนอนอยู่ไปไหน
ยายจุกต้องเข้าแล้วนะครับ
ไปขีดไว้
ผัดไทยหนึ่งห่อลูก
รายการเดียว
โอ้โหนะครับชุมแสงทีไรต้องผัดไทยเยจุกครับรายการนี้ณเวลานี้ค่ำคืนนี้โอ้โหน้องนิวโดนแล้ว 1,800 บาทมีใครให้มากกว่านี้อีกไหมครับพี่เอาถ้าไม่มีนับลิงไปเลยนาวาแก่สดด่วนเขาเล่นกันที่เท่าไหร่ครับนะฮะ ก็
4,000-5,000พี่
ใช่ 4,000 5,000 นะครับว่ากันไปพี่นะครับนะแต่ถ้าเจอพวกรายการสร้างน้อย9เหรียญ6เหรียญก็เจอแบบว่านะครับนะอย่างจานมืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จบ 300,000 ฝ่าเลยนะจบ 300,000 ฝ่ารายการสร้าง99เหรียญอาจจะแบบ 7,000 8,000 10,000 มันอยู่ที่เลขโค้ดแล้วก็อยู่ที่จังหวะด้วยไหมพี่
ถ้าเจอ 19เหรียญจริงๆนั่นเกินหมื่น 20,000อยู่แล้ว
ใช่ ถ้าเกิดเจอ19เหรียญนี่ก็อาจจะเกินหมื่น หมื่น 20,000อยู่แล้วนะครับหลายๆท่านก็น่าจะรู้รายการนี้ 1,800 บาทอะถ้าไม่มีใครให้มากกว่านี้ผมยื้อนานแล้วนะครับมันก็ต้องวัดกันไปที่ผมกล้าแลกมากล้าวัดมามันของมันต้องลองนะพี่น้องก็ชอบลองด้วยไม่ลองไม่รู้จ้ะพี่นะครับนะไม่ลองไม่รู้จริงๆรายการนี้ นับ5รายการนี้นับ4ครับรายการนี้นับ3ครับนับ2ครับนับ1นับ0 1,800 บาทถ้าไม่มีใครให้มากกว่าพี่ดำ PSGA แล้วจบการประมูลจะพี่จบเลย 1,800 ครับม้วนเสือนอน ลงไลฟ์ ฝันดีครับพี่
ควรลงแล้ว
นะครับโอ้โห
เพราะว่าขนาดสัตตะเนี่ยเนื้อสัตตะยังจบ3,000เลย
ไปครับ สตายังจบ 3,000 เลยนะพี่นะ
นี่เนื้อนวะ
ไป
มันก็น่าจะนอนได้แล้วเนาะพี่
บวยไปพี่บวยไปแบ่งบวยกันไปนะครับนะ
ไม่เป็นไร
หวานกว่าบวยก็นิวนี่แหละพี่เอ้ย หวานกว่าบวยก็คงเป็นนิวนี่แหละพี่อ่ะไปครับ
ผมก็ทาน
รายการนี้น้องดีใจด้วยครับพี่ดำไปครับ 1,800 หวานเจี๊ยบเลยพี่ดำบอกบวย ยินดีกับพี่ดำด้วยครับพี่ดำนี่ไปตามตั้งแต่ในเฟซเลยของแท้นะครับของแท้ โอ้โห พี่ดำเอ้ยราคานี้หวานจริง หวานจริงเลยนะครับหวานขยี้ใจกันเลยทีเดียวขอบคุณมากครับพี่ดำกราบขอบพระคุณที่เมตตาครับพี่ไปกันต่อจ้ะ กองสองนั่นไง กองสองมา กองสอง 1,900 บาทครับมาถือว่าผมเต็มที่แล้วนะพี่นะครับอย่าว่ากันนะ ผมหมดแล้วหมดเลยนะครับ 1,900 บาทมีใครไปต่อไหมครับ 1,900 บาทมีใครใส่ต่อไหมถ้าไม่มีเปิดชูดให้ดูเลยเปิดชูดให้ดูเลยรายการนี้ใบรายการมาสักทีเถอะองค์พ่อ จานมือมา9เหรียญอุ้ยกองฉีกเดี๋ยวเปลี่ยน กล่องของน้องไปก็ได้นะพี่นะกล่องขาวมันฉีกเป็นไรไหมพี่ เป็นอะไรไหม ฉีกนิดเดียวจะพี่ฉีกนิดเดียว
ไม่ค่อยดี
รายการนี้ 1,900 บาทเปิดออกมาเป็น ใบรายการไม่มีนิวสู้ชีวิตกันต่อไปโอ้โหยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่จ้ะพี่ ใบรายการยังไม่โดนครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
ไม่มีไม่เลย โอ้
เอาแล้ว
ว่าถือว่าดวงโคตรดีอ่ะจริง
ใช่ดวงโคตรดีเลยนะครับอ้าวเล่นต่อเหรอนะครับพี่เจ้าใส่เลยพี่ 2,000 พี่เจ้าใส่มาเลย 2,000
มาถึงเปิด 2,000
1 6 1660ครับเนื้อนวะ เลขโค้ด1660ยังไม่โดนจ้ะพี่ เลขโค้ด1660รายการนี้ 1,900 บาทครับนวะพิมพ์แกะสดครับ เปิดแรกเราต้อง 2,000 แล้วแอด เปิดแรกเราต้อง 2,000 แล้ว
3,000ที่จริง
นะครับ
แต่อย่างนี้ต้อง3,000
รายการนี้อ่ะเดินเวลานับให้ครับ
พี่เขาไม่ใส่
1,900 บาทนับ5รายการนี้นับ4ครับใครได้ไปน้องก็ดีใจด้วยแล้วกันเนาะนะครับไม่ว่ากันจะพี่
ไม่งั้นเรา ลาดน่องแน่จริงๆ
ขี้ลาดน่องแน่เลยพี่นะครับนะผมพูดตรงๆครับนะฮะเบียดจนขี้แตกแน่นะครับรายการนี้นับ3ครับ 1,900 บาท 1,900 บาทนับ3ครับ ไม่งั้นน้องนิวเบียดขี้แตกแน่โอ้โห
ต้องเข้าใจว่าเป็นพิมพ์แกะสดที่ไม่ใช่อยู่ในรังวุ้นนะพี่นะ
นวะพิมพ์แกะสดมีใครให้มากกว่านี้อีกไหมครับโอ้โห
แกะ
พี่เอ้ยแกะมือแกะสดพี่ดูดิทำยากมากนะครับนี่ สวยมากๆรายการนี้น้องขออนุญาตนับ2ครับ 1,900 บาทนับ2 1,900 บาทนับ1อ่ะเดี๋ยวไว้ต่อพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะหรือว่ายังไงพี่
เล่นพรุ่งนี้
พี่เต้าอยากเล่นปะล่ะ นับ0ครับ 1,900 ครับ
พี่เจ้าเขาเลือกมาเหรอ
พี่เต้าอยากเล่นไหม
เป็นมาได้ไงวะ งง
1,900 บาทส่งสัญญาณนับลิงไปเลยจ้ะพี่โค้งสุดท้ายครับ 1,900 บาทส่งสัญญาณนับลิงครับไปฮะโค้งสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวน่าจะพอแค่นี้ก่อนละพี่ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
น่าจะไม่ได้ไปต่อพี่
ถ้าพี่ไม่ยอมน้องน้องก็ไม่ไหวแล้วนะครับ
มันเปิดจบไงพี่มันไม่ได้มีคนสู้อ่ะมันเล่นไม่ได้
น้องขี้แตกแล้ว ใช่มันไม่มีใครสู้มันเล่นไม่ได้นะพี่นะครับพี่ต้องเข้าใจน้องนะอย่าหาว่าผม สักแต่ได้อย่างเดียวนะพี่ไม่ใช่นะ นะครับไม่ใช่นะครับเล่นกับน้อง
คือเดี๋ยวเขาจะด่าหนูพี่เพราะว่า
ใช่ใช่
อย่างรายการอย่างเงี้ยเป็นแกะมือเนี่ยอย่างเป็นเนื้อนวานอย่างน้อยต้อง2,000เทิร์น3,000 2,500อะไรเงี้ยตรงนั้นอะพอได้ไงพี่
ชนวนเมื่อวานนี้ยังจบไป 3,000 เลยพี่ ชนวนเมื่อวานนี้จบไป 3,000 เลย แล้วนี่นะวะพี่อย่าว่ากันนะอย่าว่าน้องนะครับพี่นะครับนะเดี๋ยวพี่ๆท่านอื่นเขาจะโกรธผมเอาว่า เฮ้ยมึง โอ้โหมึงปล่อยราคาอย่างงี้น่าเกลียดเกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็อย่าว่ากันนะครับผมทำเต็มที่แล้ว 1,900 บาทเดี๋ยวไว้ต่อตอนเช้าแล้วกันเนาะนับ5นับ4นับ3นับ2นับ1นับ0 1,900 จบการประมูลไปจ้ะพี่
อันนี้ถูกมาใส่
ใช่ใช่ใช่เอาไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวไว้ไลฟ์หน้าก็ได้